ในความรู้สึกคือเหมือนเหมือนน้องเป็นคนผิดเลย ที่ไปนัดเพื่อนเขา สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ คือมีสาวท่านหนึ่งคบหาดูใจกับ ฝรั่ง นะคะที่อยู่ในไทย น้องก็มีงานทำฝรั่งก็มีงานทำคือยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนะคะ สถานะแค่เพื่อนสนิท นะคะ ฝรั่งคนนี้เขาชอบปาร์ตี้ที่ห้องนะคะ ชอบดื่มชอบกิน แล้วก็จะพาเพื่อนผู้หญิงมาเต็มห้องเลย แล้วก็จะถ่ายรูปลง Facebook นะคะ แล้วทีนี้ น้องก็คืออยากจะสืบๆนะ อยากจะแอบดูก็เลยไป add เอาเพื่อนเขา นะคะ อีตาเพื่อนเนี่ย พอน้อง add ไปก็ แรกๆก็จะคุยกันเรื่องผัดกะเพราเรื่องอะไรเพราะว่าเขาชอบลงอาหารนะคะ จากนั้นมาก็จะคุยกันเรื่องท่องเที่ยวเรื่องทั่วๆไปนะคะ เพื่อนเขาก็เหมือนจะจีบๆน้องแต่น้องก็ไม่ได้สนใจอะไร ทีนี้ น้องกับแฟนก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะคะ กับฝรั่งคนนี้ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยมาก แล้วทีนี้มี วันหนึ่ง น้องก็ โทรนัดกับเขานะคะต่างคนต่างนัดกันว่าไปดูหนังที่ห้องของเขานะคะคงดูวิดีโอดูอะไรนะคะ แล้วก็เอากล้องไปให้เขายืมด้วย พอหลังจากที่ไปแล้ว ดูหนังดูอะไรเสร็จแล้ว น้องก็ กินยาแก้แพ้นะคะแล้วก็เลยง่วงจัดมากแล้วก็ ของีบหน่อย แล้วก็นอนหลับไปที่โซฟาที่ห้องรับแขกของเขาอะนะคะแล้วจากนั้นเขาก็เข้าห้องของเขาไป พอ เช้ามานะคะน้องก็ จะคือดึกๆอ่ะคือได้เวลาที่น้องจะต้องกลับแล้ว น้องก็ไปเข้าห้องน้ำทำอะไรเสร็จสรรพแล้วก็ กะว่าจะไปเปิดประตูห้องนะคะเพื่อจะบอกเขาว่าจะไปแล้วนะแต่ปรากฏว่าห้องล็อกเฮ้ยเฮ้ย ผู้ชายล็อกห้อง นะคะเฮ้ยมันคิดอะไรมันคิดว่าเราจะเข้าไปปล้ำมันเหรอ นะคะหลังจากนั้นน้องรู้สึกว่าน้องเฟลมากนะคะก็ คือทั้งโกรธทั้งน้อยใจคือมันอะไรของมัน เห็นเราเป็นสัตว์สัตว์ประหลาดเหรอทำไมถึงถึงกับล็อกห้องหรือว่ากลัวเราจะเข้าไปทำไม่ดีไม่ร้ายนะคะ แล้วน้องก็เลย คือมันรู้สึกเฟลรู้สึกเสียใจคือคิดว่าคงไปไม่ได้ไกลแล้วล่ะคงจบลงที่เพื่อนสนิท หรือไม่ก็ move on ดีกว่านะคะน้องก็เลยโทรไปหาเพื่อนเพื่อนของเขา นะคะที่ที่คุยกันที่ add friend ใน Facebook นะคะ แล้วก็ เขาก็นัดกันนะคะเขาบอกว่าเขาอยากคิสจังเลยอยากอยากจูบอยากหอมอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้เป็นข้อผิดพลาดของน้องนะคะน้องบอกก็นัดไปเที่ยวที่ห้องเขาน้องก็ไปนะคะก็ไปเจอกันก็ไม่ไม่มีอะไรนะคะน้องก็เป็นเฉยๆเพราะว่า อย่างน้อยๆก็ยังให้เกียรติฝรั่ง คนที่เป็นแฟนอยู่นะคะ แล้วทีนี้ก็ไม่มีอะไรก็กลับมาบ้าน ต่อมาไม่นานไอ้ฝรั่งคนนั้นที่เป็นแฟนนะคะก็ มาบอกว่าไปโทรมาหาบอกว่าไปที่ห้องเพื่อนฉันเหรอ น้องก็บอกว่าใช่ไปคุยกันไม่มีอะไร ฝรั่งก็บอกว่าเพื่อนของฉันบอกว่าเธอส่งข้อความมาหาแล้วก็บอกว่าอยากจะจูบเขา ซึ่งน้องก็ คือมันมี มีหลักฐานในมือถือนะคะก็ลงส่งไปให้เขาเขาบอกว่า ในสองคนนี้ระหว่าง น้องกับเพื่อนของเขาต้องมีคนใดคนหนึ่งโกหกแน่ๆนะคะน้องก็ ไม่ได้แคร์ไม่ได้อะไรนะคะ แล้วทีนี้ น้องก็เลยงงนะคะว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไรฉันชอบปาร์ตี้ก็ปาร์ตี้ไปสิทำไมจะต้องมาทำท่าเหมือนหวงก้างด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วฝรั่งยังบอกว่าโอเคในเมื่อเธอ add เอาเพื่อนฉันฉันก็จะไป add เอาเพื่อนเธอเหมือนกันเขาก็ทำนะคะแล้วก็นัดเพื่อนของน้องออกไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปอะไรเหมือนกันนะคะ น้องบอกว่า ก็คงจะจบนะคะแล้ว ทำไมฝรั่งมันถึงทำแบบนี้ ในความรู้สึกคือเหมือนเหมือนน้องเป็นคนผิดเลยที่ไปนัดเพื่อนเขานะคะก็ ทั้งที่บอกว่า เป็นแค่เพื่อนสนิทนะคะ น้องบอกว่า เหมือนคนโง่เลยนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่น้องเล่าเล่ามา แต่เอาจริงๆนะ สถานะของน้องจากที่น้องเล่ามาก็ ก็แค่ฝรั่ง คนหนึ่งนะคะที่ ต้องการผู้หญิง เยอะๆนะไปนอนด้วยก็บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทนะคะ เป็น เขาเรียกอะไรอะ girlfriend with benefit นะคะ <laughs> หรือไม่ก็เป็น เป็นเพื่อนสนิทที่นอนด้วยกันได้มีอะไรกันได้แต่ไม่ใช่แฟนนะคะซึ่งต่างคนต่างสามารถไปมีแฟนมีอะไรของกันและกันได้ ไม่มีสิทธิ์มาหึงหวงกันนะคะ แต่อันนี้น้องกับเขาก็ไม่ได้ตกลงว่าจะเป็นลักษณะนี้นะคะ คือคนไทยเราเนาะคือคบหากันแบบนี้มันก็ต้องเป็นแฟนกันเปล่าวะใช่ไหมแต่ฝรั่ง คือไม่ไม่ไม่ได้หมายรวมฝรั่งทุกคนก็คือจะเป็นไอ้ฝรั่งคนนี้นะคะ มันก็แค่ หลอก หลอกไปวันๆนะคะคือคำพูดไม่ได้ผูกมัดเลยว่าเป็นแฟนบอกได้ว่าเป็นแค่เพื่อนสนิทถึงจะมีอะไรกันก็ช่าง ผู้หญิงก็ไม่มีสิทธิ์มาหึงหวงมันเพราะว่า มันบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนนี่ใช่ไหมคะดังนั้นแล้วน้อง ก็มีแต่เสียเปรียบนะมีแต่เสียเปรียบ ผู้ชายเห็นแก่ตัว move on ถอยออกมาเถอะค่ะนะคะคือ จบ เจ็บแต่จบดีกว่าเจ็บไม่มีวันจบแล้วก็หลอกให้เขากินเล่นไปวันๆหนึ่งซึ่ง มันดูเหมือนเป็นคนโง่เลยนะ แล้วคิดว่าเขาไม่ได้ทำกับน้องเพียงคนเดียวคิดว่าเขาก็ทำกับผู้หญิงแบบเนี้ยหลายคนแน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่ ที่ป้าแก้วเห็นนะคะฝรั่งที่อยู่ในไทยฝรั่งหนุ่มๆที่อยู่ในไทยแล้วมีหน้าที่การงาน ก็จะประมาณนี้นะคะมีสาวๆหลายคนนะมีสาวๆหลายคนไม่ได้เลี้ยงดูใครเป็นกิจจลักษณะไม่ได้คบหาใครจริงจังนะคะก็ ไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วผู้หญิงแต่ละคนที่เข้ามาก็คืออยากจะเป็น คนสำคัญของเขา นะคะ มันก็คงจะให้ความหวานพูดหวานเฮ้ยผู้ชายชวนไปห้องคือถ้ามันไม่คิดอะไรกับเรามันจะชวนไปไหมจริงไหมล่ะแล้ว ผู้หญิงถ้าไม่คิดอะไรนะคะ จะไปที่ห้องผู้ชายทำไมจริงไหมอย่างที่ที่น้องไปไปห้องของเพื่อนไอ้ฝรั่งคนเนี้ย คือจริงๆแล้วป้าแก้วคิดว่าน้องอยากจะประชดแล้วคิดว่ามันจะต้องไปเล่าสู่กันฟังแน่นอนว่าน้องมา เที่ยวที่ห้องของผู้ชายคนนี้นะคะคือ เหมือนจะเป็นการพิสูจน์นะคะว่ามันหึงเราหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยมีความรู้สึกอะไรกับฉันไหม นะคะอันนี้อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของป้าแก้วนะคะ move on เถอะค่ะนะแนะนำให้ move on นะอย่า เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ เป็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่มันอยากหยิบขึ้นมาเชยชมเมื่อไหร่ก็ได้พอมันเชยชมเสร็จแล้วมันก็ทิ้งขว้างไม่ใยดีนะคะ ดังนั้นแล้วรักตัวเองค่ะนะคะ อย่าไปสนใจผู้ชายแบบนี้ สักวันหนึ่งน้องจะต้องได้เจอคนที่ดี แน่นอนที่ใช่แน่นอนนะคะ เอาละค่ะยังไงป้าแก้วก็ขออวยพรให้น้องท่านนี้ พบเจอ ผู้ชายดีๆในเร็ววันนะคะเอาละค่ะ ป้าแก้วขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ